สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ อ่าก่อนไปรับชมของวันที่สาม เดี๋ยวเราจะดูผลสรุปของวันที่สองกันก่อนนะคะ สองกุมภาพันธ์เนาะ อ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ วันนี้วันหนึ่งแอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ อ่ามาดูผลกันเนาะแอดให้เด่นที่สามกับเจ็ดไปนะคะ เด่นที่เจ็ดกับสาม เด่นที่สามกับเจ็ดอ่ามาดูผลในนอยเฉพาะกิจนะคะสอง เก้า แปดล่างหนึ่ง สี่นะคะ อ่าตารางตัวเด่นนะคะเก้ามาสี่มาเนาะล่างแต่ว่า เก้า แปดกับหนึ่ง สี่แอดไม่มีเนาะในหลักสี่แอดมีสี่ สองกับสี่ หกอันนี้ก็หลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษนะคะหกศูนย์สาม หกมาศูนย์มาสามมานะคะในตารางเข้าสามตัวเนาะแล้วก็มาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะมาในตัวกลับ อ่าเด่นที่สามเรามา ส่วนล่างห้าเจ็ดนะคะเด่นที่เจ็ดมานะคะพี่พี่จ๋าเด่นที่เจ็ดมาเจ็ดห้าห้าเจ็ด ไม่มีพี่น้องเอ๋ย ในตารางเราก็ไม่มีเนาะมาเฉพาะเด่นเจ็ดนะคะอันนี้ก็พลาดไปเนาะ อ่าสำหรับรอบปกตินะคะเจ็ดห้าห้านะคะล่างแปดสองอันนี้แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะเก้าศูนย์ศูนย์ล่างสามศูนย์นะคะพี่พี่จ๋า ศูนย์ศูนย์โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหลือใจนะคะ ตัดออกเก้าศูนย์ศูนย์ แอดก็เอาแต่เก้าศูนย์พี่น้อง ออกมาสามตัวเลยนะคะพี่พี่จ๋าออกมาสามตัวเลยนะคะ ดู แนวทางของแอด โอ้ยเสียใจอย่างหนักเลยนะคะ อันนี้ก็คือที่แอดคำนวณเอาไว้เนาะ สามตัวที่แอดจับให้ มาจริงๆนะคะพี่พี่จ๋ามาจริงๆเสียดายมากๆเลย ตัดตัวที่ออกเนาะออก อ่ะส่วนล่างนะคะสามศูนย์ สามศูนย์มาตรงๆนะคะอันนี้มาแบบเด้งๆเลยเนาะอ่ามาเด้งๆเลยนะคะ อ่าในวันนี้มาคู่เดียวนะคะแต่ว่าสองเด้งเลยนะคะพี่ๆจ๋า ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ อ่ายังไงก็ยังดีกว่าหลุดนะคะพี่ๆจ๋ามาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะในรอบพิเศษแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่สามเนาะ วันที่สาม แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์ตามที่แอดเขียนให้เลยนะคะ แอดมาแล้วแจ้งด้วยเนาะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ พี่ๆจ๋าแจ้งด้วยเนาะอ่าในกลุ่มเราก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนะคะ ยาวถึงดาวโจนส์เลยเนาะในกลุ่มมีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะ อ่าถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้เลยเนาะ หุ้นให้ทั้งวิ่งทั้งรูดแล้วก็เจาะให้ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้ปังมากๆเลย อ่ะมาฟังคำเตือนกันก่อนไปรับชมของวันที่สามนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะอ่านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือคำเตือนของแอด แอดไม่ได้เขียนนะคะพิมพ์มาเลย ตามนี้นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะมาตามต่อกันนะคะ ตามต่อกันของวันที่สาม นะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมีหนึ่ง สอง เก้า เก้าหรือหกเนาะ ศูนย์ เจ็ด ห้านะคะ เด่นของแอดนะคะเด่น เด่นของแอดก็คือหนึ่งกับเก้านะคะเด่นของแอดหนึ่งกับเก้าเนาะในวันนี้ หนึ่งแอดก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อ่าสำหรับเก้า เก้าแอดก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้านะคะ อ่าสำหรับแนวทางในชุดกันกันบ้างเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับแนวทางในชุดกันแอดก็จะเน้นไปที่สี่ศูนย์นะคะ ห้าหก เจ็ดศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดนะคะอ่ะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะสามารถจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันนะคะ รอดูนะรอบนี้แอดตัดสองสี่ออกนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครชอบก็ใส่ไปด้วยนะคะสองสี่สี่สองนะคะ อ่ะสำหรับเด่นในหลักหนึ่ง หนึ่งนะคะหนึ่งแอดก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกนะคะ อ่าส่วนเด่นในหลักเก้าเนาะคะก็มีเก้าสองหรือหกสอง เก้าห้าหรือหกห้านะคะ เอาหกห้าแอดก็ไปเขียนใส่หกห้านี้ ใส่เป็นสี่สองนะคะพี่บอยจ๋า สี่สองสองสี่นะคะหกห้าห้าหกแอดก็กลับหัวไว้ให้แล้วนะคะ อ่ะ ส่วนตัวที่แอดเน้นในหลักสี่อ่าในในชุดกันนะคะสี่ก็คือสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะคะ สี่สอง อ่ะที่ลบก็หมด แอดขีดไม่เป็นระเบียบอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ